เมื่อกี้อะจูแบบลูกบอลลูกมาแล้วจูขาขึ้นมันลอย
พี่บอลพี่บอลพี่บอลอ้าวเมื่อกี้ฟาวหรือเปล่าจับลูก
มีแพนด้าเล่นฟุตบอล <laughs> เตะอัดกันเพื่ออะไร
อย่าไปอัด
<laughs>
น้องคะอย่าไปอัดรุ่นพี่ค่ะ สงสารผู้ชรากระดูกใกล้ไปแล้ว
โอ้แม็กแม็ก
อ้าว
โอ้เข้าอีกแล้ว
พี่พี่เอาสิบศูนย์ใช่ไหมคะถึงจะพอใจ
<laughs>
เออซินเป็นกูให้หน่อยไป
ไม่ดีมั้ง
ซินไปเร็วห้าศูนย์ต่อห้าศูนย์ห้าศูนย์ค่ะห้าศูนย์
หน้าแต่ละคนเพลียเหลือเกิน <laughs> อายเด็กมั้งไหม อย่าให้ได้ลงนะอย่าให้ได้ลงนะ
ใกล้อยู่เหนียวเหนียวอ่ะ
แนวจริงน้องเขา มาละมาทางฝั่งพี่ซับแล้วก็ตรงมา พี่ต้นพี่ต้นทำอะไร พี่ปอใส่ท่าจระเข้ฟาดหาง โอ้ย โอ้ยสูเอ้ยฟัว มีแพนด้าพิโรธ
เฮ้ยเมื่อกี้หัวเขาแบบแถวอะไร
ผู้แพ้เดินมาอย่าง อย่างสง่าผ่าเผย
เชียร์ทุกอย่างหมดลงแล้ว
<laughs> เรียกขวัญกำลังใจเพื่อนร่วมทีมนะคะ แล้วก็เดินกลับไป
น้องคะน้องสู้ๆน้องให้มันได้สิบศูนย์แล้วน้อง
เห็นใจนะคะลูกเดินสามพันโมงกันมา
น้องคะ น้องอะไรนะสู้ยังไงคะ
นี่นะคะเขาเรียกว่าเตะลมค่ะเตะลม
จะบอกว่า
ไม่ได้อยากสาธิตนะคะแต่ทุกคนมาอย่างนี้พี่จู
หัวหน้าทำอะไร
คนบอกว่าเมื่อวานนี้ไปเดินสามพันโมงยังไม่เดินยังไม่เข้าไปไหนนอนกับท้องเลยค่ะ
เหนื่อยมากเหนื่อยมากค่ะ
พี่นี่ทำอะไร พี่นี่เดินตามลูกบอลที่เจอใช่ไหมคะพี่มิ้น
วิทยา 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 วิทยา
ยานะคะ